สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพินนะคะ กับช่อง Walk by Pinnee ตอนนี้พินพามาเที่ยวงานกินเพลินเดินเที่ยวงานแฟร์ มี 24 กรกฎาคมถึง 2 สิงหาวันนี้วันที่ 30 ก็ใกล้จะหมดแล้วแหละ ผ่าน มาบิ๊กซีท่าอิฐนนทบุรี เป็นงานแฟร์ นี่นะคะ อยู่หน้าบิ๊กซี ฟู้ดเพลสท่าอิฐครับ อันนี้ประมาณ 5:30 เข้ามาดูในงานที่เห็นเลย มีแทมโพลีน มีบ้านบอล แล้วก็มีรถไฟ อันนี้เป็นเสื้อผ้า อ๋อตอนนี้จะเป็นของกิน มองครั้งแรกนี้จะเป็นขนมจีน ข้าวหมกไก่ แล้วก็มีของอะไรแต่มันงานเขาก็จัดแบบมินิมอลของเขานะ แต่ว่าเรายังไม่เห็นคนเดิน ผ่านมาเห็นก็มีงานแฟร์ก็อยากจะช่วยให้ชุมชนท่าอิฐเขามาเที่ยวกันเนาะ โอ้ดูดิเขาเงียบๆหงอยๆกินราดหน้าเขาจะไหมวะ งานเขาก็ยังต้องการคนมาเดินอยู่นะ ชุมชนชาวท่าอิฐค่ะว่างๆตอนเย็นก็แวะมาเที่ยวได้เนาะ ซอยนี้ที่เห็นก็จะเป็นเนี่ยค่ะขายพวกนี้เลย มีปลาหมึกด้วย นี่ขายอะไรอะเนื้อย่าง อ๋อเนี่ยค่ะ จะมีเห็นอยู่ละแวกแค่ตรงนี้นะ มี เบื้องยวนมีลูกชิ้น มีของทอด หมี่ทอดแล้วก็มีน้ำอ๋องานเขาไม่ได้ใหญ่มากอะค่ะ แต่ว่าก็มีได้ซื้ออะไรเขาดีอะ ซื้ออะไรช่วยเขาดีวะ เอาหนมเบื้องนี่ถุงหนึ่งค่ะ อันนี้ เราจะไปกิน ราดหน้าเขาดีวะ ราดหน้าไก่เลยจานหนึ่ง เส้นใหญ่แล้วกันค่ะ หนุนเขาหน่อย ใครอยู่ละแวกนี้มาได้นะ มาช่วยเศรษฐกิจขับเคลื่อนหน่อยเถอะ มีให้อาหารสัตว์ด้วยมีแพะเอ้ยน่ารักเอ้ยเดี๋ยวอยู่ข้างนอกกินอะไรอะ เอาให้ถึงเหรอ เอาให้ถึง เอาให้ถึง เออ นี่เป็นส่วนของการแสดง ขนมเบื้องอร่อยไหมเอาขนมเบื้องอีก เขามีบ้านบอลให้เราหลังหนึ่ง มีรถไฟแล้วก็มีระบายสีมีประลองความแม่นด้วยนะ ดูสิ เอาสีครบไหมล่ะ มีครบนะคะ ใครอยู่ละแวกท่าอิฐเรียนเชิญได้นะ โอ้ย เศรษฐกิจชุมชนขับเคลื่อนด้วยผู้อันประดังของพวกเรา ตอนนี้ไปละ พาแวะผ่านมาก็มาเก็บบรรยากาศให้ดูนะคะ เล็กๆน้อยๆเนาะไปแล้ว บ๊ายบาย